มื้อนี้กินข้าวเที่ยงนำพี่ อ.ส. เพิ่นครับ
เอามา มา
หลายอย่าง
ตอง แล้วก็ไอ้หนุ่มรูปหล่อเสือท็อป สวัสดีครับ
ว่าบ่
ครับ แล้วก็มีก้อย ต้มปลาครับ ต้มปลานิลสระนาพี่เพิ่นกับส้มตำ นะครับ ซอยจุ อูเพีย อูเพีย มานี่ บรรยากาศเสียงนกเขาขันกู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 ครับ ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา นาเสร็จเขาจากเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว โดยพี่บ้านนาเพิ่น พี่ อ.ส. เฮา อ่ะ ลุย
ครับ มา ครับ ครับ
คำโอะ คำโตๆ เอาไง โอ้โห เอาเข้าไป เอาไง จะคำใหญ่ๆ เบิ่ง ก้อย
ก้อยเฮานี่บ่
ครับ ครับ
อ้าว
อ้าว หอมเข้าให้
ครับ
<laughs> อร่อย อร่อยครับ อร่อย โอเคเนาะ ครับ เอาเลย บัดนี้มือกล้องสิกิน เรื่องเพิ่นสิกินเบิดก่อน พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้า